ก็ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมโคนเกมเมอร์นะฮะ วันนี้ผมก็ ก็จะมารีวิว Spider-Man Green Goblin นะฮะ ของค่าย แซด ดี Toy อันนี้เนี่ย ไม่ได้จะมา cast เกม อยู่แล้วนะ เพราะว่ารายการมันก็คือ อยากรีวิวนะฮะ เดี๋ยวหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นของซีรีส์สามนะ ข้างกล่องก็เป็นแบบนี้เลย งั้นเดี๋ยวเรามาแกะรีวิวกันเลยดีกว่า นะ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครรีวิวไปแล้วหรือยัง ข้างในก็จะมีสองถาดเหมือนที่ช่องอื่นรีวิวฮะ ก็จะได้ตัว Green Goblin กับฐานนะฮะ กล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ก็ใช้แท็บเล็ตเครื่องเดิมกับที่เล่นเกมนั่นแหละฮะ ข้างหน้าเอ้ยโฟกัสซี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ข้างหน้า ข้างหลังนะฮะ ตรงระเบิดเนี่ยมีหน้านะครับ อ่ะนี่ ระเบิดก็จะมีหน้าแบบนี้นะแต่อันนี้ผมไประบายสีมา เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันดีกว่า หัวหมุนได้ฮะ แต่หมุนได้ไม่เยอะนะไม่งั้นหัวมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะหลุดง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีตรงนี้ฮะ ตรงปลายหมวก จุดขยับที่แขนก็ ผมขออนุญาตใช้มือเดียวเลย จุดขยับที่แขนก็จะ นี่ กางได้ เหมือนตัวอื่นเลยนะฮะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน กางได้งอได้นะครับ หัวหมุนได้แบบที่บอกไป เอวหมุนได้ ขาเนี่ย ได้แค่นี้นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการงอ ตรงนี้หมุนไม่ได้นะ โอเค นี่ โอเคฮะ ตัวก็จะมีประมาณนี้ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นตัวที่ เจ็ดนะครับ ซึ่งเวนอมเนี่ย อันนี้ผมก็มี ผมขาดอยู่ตัวเดียวในเดือน เดือนที่แล้วหรือเดือนนี้นะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ผมขาดอยู่ตัวเดียวก็คือสไปเดอร์แมน ฐานก็ ข้างหลังก็ แซด ดี Toy ฮะ ไม่มีอะไร เสียงก็พลาสติก เดี๋ยวเสียบฐานกันนะ เสียบฐานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งท่าก็แล้วแต่จัดเลยนะฮะ โอเค ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เอ้ย ยังไม่จบเลย เว้ย ไว้ไปฮะ ผมคิดว่าจบ กระเป๋าตรงนี้ไม่รู้ของผมเป็นคนเดียวเปล่า มันเป็นแบบเนี้ย แล้วมันก็ขยับได้นะ โอเค ตรง สีเนี่ย มัน มันก็จะมี เอ้ย ตรงมันหมวก ตรงเสื้อเนี่ย ตรงขาด้วย ตรงขาก็พอมีรอยเย็บเนี่ย ตรงหมวกอันนี้ชัดเลยครับ สีก็เงาดีนะ ตัวของจริงเนี่ยสีมันจะไม่ได้เข้มขนาดนี้นะ หน้าตาก็ดูแปลกๆ แต่พอดีว่าเวนอมเขารีวิวไปแล้วฮะ ตรงนี้ก็เงินเลย ขออภัยด้วยผมไม่ได้ตัดเล็บ ตรงนี้ก็มีสาย นะฮะ โอเค ลูกกระตาก็อันนี้ผมไปทำเลอะมานิดหน่อย ส่วนขาตรงนี้ระวังนะฮะ ตรงนี้แหลม ตรงนี้มันออกคมๆหน่อยนะ สีก็ถือว่าดีเลยนะ สีก็ถือว่าดีเลยนะ ตัวนี้ โอเค แถวบ้านผมฝนตก น่าจะเพิ่งหยุดตกไม่นาน น่าจะเพิ่งหยุดตกประมาณยี่สิบนาทีที่แล้วมั้ง โอเค สายรัดตรงข้อ ตรงแขนตรงเท้าอันนี้จะไม่มีสี เงินให้นะครับ ส่วนตรงสีเงินอันนี้ระวังหน่อยนะ เพราะว่า ข้างในมันสีน้ำตาลนะ มันก็ต้องระวังลอกหน่อยนะ อืม โอเค นะฮะ โอเค ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฮะ โอเค สำหรับวันนี้ไป ไปแล้วฮะ